สวัสดีครับทุกคน เช้านี้นะครับ วันที่ 17 กันยายน 2565 นะครับ ผมยืนอยู่ที่บริเวณน้ำตกห้วยเขนะครับ ตำบลคำแคนนะครับผม อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้คือน้ำตกชั้นแรกนะครับผม ชั้นแรกนะครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกๆคนให้ดูนะครับ บริเวณน้ำตกชั้นแรกนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ จะมีหลายชั้นนะครับผม ตอนนี้ผมลงมาแล้วนะครับ อันนี้ชั้นแรกครับผม ครับ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ผมใครสนใจนะครับ ที่จะมาเที่ยวนะครับผมตำบลคำแคนนะครับอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เชิญได้นะครับผมถ้ามาช่วงเช้าก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม ก็ เชิญได้นะครับผม น้ำตกห้วยเขนะครับผม